ช่วง Better Life สนับสนุนโดยนิตยสารสุขกายสบายใจ
หลังจากเมื่อคราวที่แล้วนะคะ เราได้นำเสนอสรรพคุณของชาขาวในการช่วยบรรเทาอาการของโรคความดันโลหิตสูงกันไปแล้วละค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมารู้จักกับประโยชน์และสรรพคุณของชาขาวกันอีกหนึ่งอย่างค่ะ นั่นก็คือการใช้ชาขาวในการลดอาการไขมันอุดตันในเส้นเลือดนั่นเองค่ะ โรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีอาการสะสมของไขมันหรือเส้นใยสะสม และก่อตัวเป็นแผ่นไขมันที่ผนังหลอดเลือดแดงใหญ่ แผ่นไขมันที่ก่อตัวขึ้นทำให้หลอดเลือดแดงแคบลง และอาจลดเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญเช่น หัวใจและสมองทำให้มีอาการเช่น ข้ออักเสบ หรือภาวะขาดโลหิต เนื่องจากการอุดตันของทางเดินโลหิตเฉียบพลันค่ะ นอกจากนี้แผ่นไขมันยังสามารถแตกออกได้ทำให้ปิดกั้นกระแสโลหิตทั้งหมดแบบฉับพลัน หากเกิดในหัวใจจะทำให้เป็นโรคหัวใจวาย และหากเกิดในสมองจะทำให้เป็นโรคเส้นโลหิตในสมองอุดตัน ซึ่งสาเหตุอาจจะมาจากกรรมพันธุ์ รับประทานอาหารจำพวกแป้งมากเกินไป อ้วน หรือน้ำหนักเกิน การขาดการออกกำลังกาย แล้วก็ความเครียดนั่นเองค่ะ สำหรับอาการนะคะ เราสามารถสังเกตง่ายๆ บางคนมีอาการคล้ายเป็นโรคหัวใจเช่น เหนื่อยง่าย แน่นหน้าอก บางคนเป็นจะรู้สึกว่าหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะก็มีค่ะ ถือว่าโรคนี้เป็นโรคที่อันตรายมากเลยล่ะค่ะสำหรับวิธีการรักษานะคะ ก็มีหลากหลายวิธีตามอาการกันไปค่ะแต่แนะนำนะคะให้ลองรับประทานชาขาว เพราะสารโพลีฟีนอลในชาขาว มีส่วนช่วยกระบวนการเผาผลาญไขมันทำงานได้ดีขึ้น จึงสามารถช่วยควบคุมและป้องกันโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด และโรคอ้วนได้ค่ะ โดยชาขาวจะเข้าไปชำระล้างหลอดเลือดไขมันของเสียต่างๆ ลดไตรกลีเซอไรด์ ลดคอเลสเตอรอล อีกทั้งยังช่วยปรับสมดุลบำรุงฟื้นฟูสุขภาพโดยรวมได้เป็นอย่างดี จึงเหมาะเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับผู้ที่ดูแลสุขภาพทั่วไปอีกด้วยล่ะค่ะ และชาขาวที่ผสมสมุนไพรนะคะ ยังสามารถผสมกับสมุนไพรต่างๆได้ เช่น ใบเตย ใบหม่อน เจียวกู้หลาน เป็นต้นค่ะ โดยการชงชาขาวจะใช้เวลามากกว่าการชงชาทั่วไปค่ะ เพราะต้องทิ้งไว้ประมาณ 5-7 นาที จึงจะสามารถรินดื่มได้ การดื่มชาขาวนะคะ จะสามารถช่วยทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ช่วยเสริมสร้างความรู้สึกของเรานะคะ ให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดอาการตรึงเครียดจากการทำงานหนัก นักวิทยาศาสตร์ค่ะ ได้ทำการศึกษาวิจัยและพบว่าชาขาวอุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินต่างๆ และมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ หรือ แอนตี้ออกซิแดนต์นั่นเอง ที่ช่วยป้องกันโรค เช่น มะเร็ง โรคหัวใจ โรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด โรคอัลไซเมอร์ค่ะ และในปัจจุบันนี้นะคะ ได้มีการผลิตชาขาวผสมสมุนไพรในรูปแบบซอง เพื่อความสะดวกในการรับประทาน แต่ยังคงคุณประโยชน์ของชาขาวไว้อย่างครบถ้วนด้วยล่ะค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็ขอแนะนำนะคะว่าควรจะรับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ เพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วน และเพื่อให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง ควรหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ มองโลกในแง่ดี และรู้จักผ่อนคลายความเครียด เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะมีสุขภาพที่ดีได้แล้วล่ะค่ะ
สนับสนุนข้อมูลดีๆโดย ไวท์เนเจอร์
สุขกายสบายใจ Magazine on TV
พอกันทีกับวงจรสกปรก นับจากนี้ผมขอประกาศ ล้างมือ
ล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร หลังใช้ห้องน้ำ หลังจับต้องสิ่งของสกปรก หรือสิ่งของถูกน้ำท่วม เพราะมือเป็นสื่อนำโรค สร้างนิสัยล้างมือบ่อยๆนะครับ
ล้างมือวันละ7 ครั้ง หยุดยั้งเชื้อโรค
กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายนนี้ ขอเจริญพรท่านสาธุชนได้ส่งบุตรหลานบรรพชาสามเณรและบวชศีลจารินีทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพร้อมกันทั่วประเทศ 1 เมษายนศกนี้
หลายคนพูดว่า ในชีวิตคนเราควรออมเงิน3ส่วน สำหรับวันฉุกเฉินของชีวิต สำหรับดูแลชีวิตรอบข้าง และสำหรับลงทุนในอนาคต องค์กรพลังงานก็เช่นกัน ต้องเตรียมเงินสำหรับการลงทุน สำหรับดูแลสังคมสิ่งแวดล้อม และเป็นหลักประกันสำหรับอนาคต ยิ่งวันนี้พลังงานในโลกเหลือน้อย หายาก และราคาแพง ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานให้พอเพียง และลงทุนอีกมหาศาลกับพลังงานใหม่ๆ เพื่ออนาคตของคนไทยทุกคน
เพราะธุรกิจมีความเสี่ยง ข้อมูลจึงเป็นสิ่งสำคัญก่อนการลงทุน นิตยสาร SME ชี้ช่องรวย ขอสนับสนุนให้ผู้ประกอบการ SME ไทยมุ่งสู่ความสำเร็จ
SME ชี้ช่องรวย จัดใหญ่ จัดหนักอีกครั้ง งานมหกรรมชี้ช่องรวย 2012 Mid Year Business Grand Sale ที่ MCC Hall The Mall บางกะปิ 28 มิถุนายน ถึง 1 กรกฎาคม 2555 พบกับหน่วยงานภาครัฐ สถาบันการเงินและธุรกิจต่างๆ กว่า 200 คูหา โทร 081 816 9115
สุขกายสบายใจ Magazine on TV ช่วง Smart Fit สนับสนุนโดยนิตยสารสุขกายสบายใจ
คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะแคนดี้มีปัญหาคาอกคาใจของเราบรรดาคุณสาวๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ปัญหาที่ว่าเนี่ยนะคะก็คือปัญหาเรื่องขนของคนเรานั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะเจ้าขนที่ว่าเนี่ยนะคะสำหรับในคนสมัยก่อนแล้ว หรือว่าสำหรับสัตว์แล้วเนี่ยนะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะปกคลุมร่างกายให้ร่างกายของเราอบอุ่นค่ะ แต่สำหรับคนอย่างเรานะคะ โดยเฉพาะอาชีพค่ะ อย่างเช่นพริตตี้เอยหรืออะไรเอยนะคะ ที่จะต้องใช้เรือนร่างนะคะ ที่เกี่ยวกับการนำเสนอการ present นั่นก็หมายความว่าความขาวใสนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะขนนะคะจึงเป็นปัญหาใหญ่อย่างยิ่งนะคะสำหรับการทำลายบุคลิกภาพและความมั่นใจนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนนะคะในส่วนของแขนของขาใต้วงแขน หรือแม้กระทั่งของฝรั่งนะคะ นั่นก็คือขนบิกินี่แว็กซ์นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเขาจึงเกิดปัญหาหนึ่งขึ้นมาค่ะว่าเอ๊ะจะกำจัดขนเหล่านี้ได้อย่างไรเขาจึงเกิดวิธีนี้ขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือการแว็กซ์ขนนั่นเองค่ะ ซึ่งการแว็กซ์ขนเนี่ยนะคะ จะแบ่งออกเป็นกี่ประเภทต้องไปติดตามชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่วิธีแรกนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือการแว็กซ์ร้อนนั่นเองค่ะ โดยการแว็กซ์ร้อนเนี่ยนะคะ เราจะเริ่มโดยการที่นำขี้ผึ้งค่ะนำมาหลอมเหลวนะคะ โดยการอุ่นค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปทาบริเวณผิวบริเวณ เช่นขนแขนของเรานั่นเองค่ะ แต่จากนั้นนะคะคุณผู้ชมเมื่อเราทาได้ที่แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนับ 1 2 3 เราดึงออกมาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคะขนก็จะหลุดติดออกมากับขี้ผึ้งนั่นเองค่ะ แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะต้องอดทนกันสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราจะต้องทนกับความร้อนแล้วก็ความเจ็บสักนิดนึงค่ะ มาต่อกันด้วยวิธีที่2นะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือวิธีการแว็กซ์เย็นนั่นเองค่ะ วิธีการแว็กซ์เย็นเนี่ยนะคะ เราจะไม่ต้องนำขี้ผึ้งมาอุ่น หรือว่านำไปแช่ในอุณหภูมิใดๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมาในรูปแบบของสำเร็จรูปนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าง่ายๆนะคะคุณผู้ชมก็คือว่าแผ่นเจ้าแว็กเนี่ยนะคะที่เรานำมาแว็กขนของเราเนี่ยนะคะเขาจะเคลือบด้วยขี้ผึ้งอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่เรานะคะนำมาแปะบนตัวเราใช่ไหมคะเมื่อได้เวลาตามที่กำหนดแล้วเนี่ยค่ะเราก็แค่ดึงเบาๆนะคะขนก็จะติดออกมานะคะจากแผ่นแว็กนั่นเองค่ะ วิธีนี้นะคะข้อดีของเขาก็คือเราจะได้ผิวที่เรียบเนียน และไม่ต้องทนกับความร้อนนั่นเองค่ะ แต่วิธีในวันนี้นะคะที่เราจะนำมาเจาะลึกกันนะคะเป็นวิธีกำจัดขนและก็เป็นวิธีการแว็กเย็นนั่นเองค่ะวิธีนี้นะคะมีข้อดีที่แตกต่างจากวิธีอื่นก็คือในตัวครีมที่เรานำมาใช้ในการแว็กนะคะมีส่วนผสมของขี้ผึ้งแท้และน้ำผึ้งแท้ 100% ทำไมถึงแตกต่างกันนะหรอคะก็เพราะว่าในสารสกัดของขี้ผึ้งแท้นะคะและน้ำผึ้งแท้ 100% นั้นมีความเหนียวและที่สำคัญนะคะยังช่วยบำรุงผิวลดการระคายเคืองจากการแว็กได้ดีมากอีกด้วยละค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับใครที่มีผิวค่อนข้างบอบบางมากในตัวน้ำผึ้งและขี้ผึ้งแท้ 100% ของเนื้อครีมเป็นตัวผสมที่ดีเมื่อแว็กขนแล้วนะคะส่วนของขนที่หล่นออกมานั่นก็จะหลุดออกมาได้ง่ายดายมากเลยละค่ะวิธีที่ใช้ในการแว็กเย็นนั้นนะคะเราสามารถทำได้ทุกส่วนของร่างกายเลยละค่ะเช่นขนแขนขนขาขนใต้วงแขน ที่สำคัญนะคะยังสามารถแว็กในส่วนของบิกินี่แว็กได้อีกด้วยละค่ะวิธีการแว็กขนนะคะที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและขี้ผึ้งแท้ 100% นั้นนะคะสามารถนำมาใช้กับเซลล์ผิวที่ตายแล้วได้ด้วยละค่ะที่สำคัญนะคะการแว็กขนแบบเย็นนี้นะคะสามารถทำให้ส่วนที่เราแว็กขนนั้นขาวขึ้นและก็มีผิวที่เรียบเนียนขึ้นที่สำคัญไม่เป็นผิวเปลือกส้มได้อีกค่ะ ได้ทราบวิธีการแว็กขนแบบเย็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมทีนี้ค่ะก็มาถึงวิธีของการดูแลผิวหลังการแว็กกันบ้างค่ะโดยวิธีที่แคนดี้จะนำมาเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นะคะก็ง่ายดายมากๆเลยละค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะไปหาครีมหรือโลชั่นที่มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ค่ะเพราะในว่านหางจระเข้นะคะมีส่วนสรรพคุณนะคะในเรื่องของการบำรุงค่ะทำให้ผิวของเรานั้นเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสขึ้นที่สำคัญนะคะจะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นและก็ลดการระคายเคืองได้ดีอีกด้วยละค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมคะไม่ใช่แค่เพียงการทาครีมอย่างเดียวนะคะหลังจากการที่เราแว็กขนใช่ไหมคะภายใน1วันหรือ24ชั่วโมงเนี่ยนะคะเราต้องหลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดนั่นเองค่ะแต่ว่าถ้าเกิดจำเป็นจริงๆแล้วแล้วก็ไม่ยากเลยละค่ะหาครีมกันแดดนะคะที่มี SPF สูงๆทาทิ้งไว้ก็จะสามารถทำให้เราออกจากบ้านได้ด้วยความมั่นใจนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่รายการสุขกายสบายใจของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Body Care กรมอนามัยเตือนหน้าร้อนล้างมือถูกวิธีลดเสี่ยงโรคทางเดินอาหารนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าโรคท้องเสียหรือท้องร่วงเป็นโรคที่มาพร้อมฤดูร้อนเนื่องจากอากาศร้อนจะช่วยให้เชื้อโรคเจริญเติบโตได้ง่ายเชื้อโรคอาจปนเปื้อนมากับอาหารหรือเครื่องดื่มประการสำคัญคือการปล่อยให้มือสกปรกเป็นพาหะนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายโดยเฉพาะในเด็กที่มักจะหยิบจับอาหารทั้งที่ไม่ได้ทำความสะอาดมือจนเป็นเหตุของอาการเกิดโรคติดเชื้อทางเดินอาหารเช่นท้องร่วงโรคบิดโรคพยาธิทั้งนี้ความรุนแรงของอาการนั้นอาจพบได้ตั้งแต่มีอาการเพียงเล็กน้อยสามารถหายเองหรือเป็นรุนแรงจนกระทั่งมีอาการขาดน้ำและเกลือแร่จนถึงขั้นแก่ชีวิตได้ค่ะจึงนับว่าเป็นโรคร้ายที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะดังนั้นการหมั่นล้างมืออย่างถูกวิธีจึงสามารถลดภาวะความเสี่ยงของการเกิดโรคทางเดินอาหารอย่างได้ผลดีอีกด้วยล่ะค่ะอีกทั้งยังมีผลการศึกษาทางการแพทย์ของสหรัฐอเมริกาพบว่าการล้างมืออย่างถูกวิธีเป็นเวลา 15 วินาทีจะสามารถลดเชื้อโรคได้ถึง 90% และสามารถป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อต่างๆได้ดีอีกด้วย ในส่วนของเด็กเล็กนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองควรให้การปลูกฝังและสอนวิธีการล้างมือที่ถูกต้องจนเกิดเป็นนิสัย เพราะนอกจากจะเป็นการปลูกฝังพฤติกรรมที่ถูกสุขลักษณะแล้ว ยังช่วยลดการเกิดโรคในเด็กได้ดีอีกด้วยล่ะค่ะ วิธีการล้างมือที่ถูกต้องมี 7 ขั้นตอนได้แก่ 1. ฝ่ามือถูกัน 2. ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว 3. ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว 4. หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ 5. ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ 6. ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ และ 7. ถูรอบข้อมือ ซึ่งทั้งหมดนี้จะต้องล้างด้วยน้ำและสบู่ และทุกขั้นตอนทำ 5 ครั้งสลับกันทั้งสองข้าง เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
สุขกายสบายใจ Magazine on TV
และตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพที่ต้องนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะแต่ถ้าใครนะคะไม่เต็มอิ่มสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะจากนิตยสารสุขกายสบายใจค่ะและแน่นอนที่สุดนะคะกลับมาพบกับต้องและเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในวันศุกร์นะคะเวลา 11:05 น.จนถึง 11:30 น.ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของต้องแล้วลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ